เวลาเราจะชอบใครเนี่ย เราต้องใช้ความพยายามนะคะ แล้วมาดูตัวอย่างของความพยายามของโค้ชกันนะคะ ทุกคนมาพูดประโยค ดูนะคะว่าเราจะพูดประโยคนี้ได้ไหมนะคะ Can I borrow a kiss? Can I borrow a kiss? ฉันขอยืมจูบเธอ Can I borrow a kiss? Can I borrow a kiss? ฉันขอยืมจูบเธอหน่อยได้ไหม I promise. I promise. ฉันสัญญานะ I promise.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  ฉันสัญญา I will give it back to you. I will give oh I will give it back to you. ฉันน่ะจะเอามาคืนเธอนั่นเองนะคะ นี่คือประโยคที่เราใช้จีบหนุ่มนะคะ หรือว่าคุณจะเอาไปจีบสาวก็ได้นะคะ ก็ลองดูนะคะความหมายนะคะ Can I borrow a kiss? ฉันขอ Can I borrow a kiss? ฉันขอยืมจูบเธอหน่อยได้ไหม I promise. ฉันสัญญาว่า I will give it back to you. เธอจะได้ไหมวันนี้ I will give it back to you. ฉันจะเอามาคืนเธอแน่นอนนะคะ ก็เป็นการจีบหนุ่มจีบสาว ก็เป็นการจีบหนุ่มจีบสาวแบบฝรั่งนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ลองไปฝึกกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ แล้วถ้าใครสนใจที่จะเรียนภาษาอังกฤษกับ coachrapat นะคะ สามารถทักไลน์แอด coachrapat สามารถทักไลน์แอด coachrapat บิดได้เลยนะคะ มีคอร์สเรียนภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ 399 บาท ขอดูตัวอย่างได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ